รถมีตำหนิ 2 จุดราคาหายไป 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเลย นี่อยู่ด้านหลังผมแล้วกับ Isuzu dmax X-Series นะครับต้องบอกกันเลยว่าไปออกใหม่ได้แค่ตอนเดียวมาหาเราได้ 4 ประตูเนี่ยเป็นไงสุดยอดนะ เป็นรถปี 2022 ครับผม นี่ให้ดูเลย เดี๋ยวเปิดกระโปรงหน้าให้ดูก่อนหน้าห้องเครื่อง เดิมหัวน็อต mark สีทุกอย่างเดิมหมดอะเอาง่ายๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับผมสุดยอดไหม นี่นะตำหนิมาดูกัน ขี้นก 2 จุดนะครับผมหายไป 200,000 กว่าบาทเป็นไงสุดยอดนะเหมือนเดิมครับผม10 บาทรับรถนะให้ดูรอบคันกันก่อนดีกว่านะครับด้านในก็ถุงพลาสติกเพียบนะครับผมหมายถึงว่ายังไม่แกะพลาสติกเลยเลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นซีลหน้าคอนโซลก็ยังไม่แกะนะครับผมเป็นไง X Series นะเหลือแค่ 600,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเป็นไงสุดยอดเนาะ เหมือนเดิมครับผมสนใจแบบนี้งวดหมื่นถ้วนๆเลยหรือสด 600,000 แอดบ้านเขียว 99N วันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ